สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ กำลังเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเยอรมันนะคะ ก็ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆ พอดีว่าเห็นหิมะตกนะคะ บรรยากาศครึ้มท้องฟ้าเป็นสีหมอกเลย ท้องฟ้าเป็นสีเทาเลยนะคะ สีขาวเลย ก็เห็นสวยดีก็เลยถ่ายมาให้ดู อันนี้เป็น ธรรมชาติ วิวธรรมชาติบนถนน มอเตอร์เวย์ของประเทศเดนมาร์กนะของประเทศเยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมัน ก็เอามาฝากนะคะพอดีมาเที่ยวนะคะมาเที่ยวประเทศเยอรมัน1 อาทิตย์ ก็จะไม่เห็นอะไรมากนอกจาก หิมะนะคะแล้วก็สี คราม บรรยากาศจริงๆสวยมากนะคะ ครึ้มโรแมนติกมาก โรแมนติก สวยค่ะสวย แต่ว่าก็จะขับรถลำบากนิดนึง ก็จะมองทางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ในประเทศถนนมอเตอร์เวย์ในประเทศเยอรมันนะคะสามารถขับได้ไว ไม่จำกัดความเร็วนะคะไม่จำกัดความเร็วสามารถขับ200 300 400 500แล้วแต่ความแรงของรถ แล้วแต่ความอยากของมนุษย์นะคะ จะไม่มี ถนนมอเตอร์เวย์ของในประเทศเยอรมันจะไม่มีการบังคับความเร็วนะคะ อยู่ที่ ความพอใจของผู้ขับขี่เลย อยากขับเร็วขับช้าได้ตามสบายเลยนะคะ แล้วก็ไม่มี อุบัติเหตุนะคะเพราะว่า ทุกคนก็เคารพกฎจราจร วันนี้พามาฝากแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนี้นะคะในยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยจะ พึ่งพานะคะพลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมนะคะ เนี่ยจะมีทั่วประเทศเลยเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่อง พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ก๊าซนะคะธรรมชาติ ก็เลย ให้ดูนะคะเนี่ยค่ะมันจะมืดอย่างนี้เลยค่ะขับ ความเร็วมันจะมืดมองไม่ค่อยเห็นเลย มันก็จะขับลำบากหน่อย นะคะ